สวัสดีค่ะใน part นี้นะคะเรายังคงอยู่ที่การหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขตหรืออินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะคะ part ที่แล้วเราพูดถึงสูตรอย่างง่ายในการหาปริพันธ์หรือในการอินทิเกรตฟังก์ชันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ใน part นี้เราจะมาเริ่มที่เรื่องของสมบัตินะคะ สมบัติของตัวปริพันธ์ไม่จำกัดเขตหรืออินทิกรัลไม่จำกัดเขตเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งสมบัติเราจะมีอยู่แค่สองข้อนะคะ ก็คือในส่วนของข้อแรกก็คือกรณีที่เรามีค่าคงที่คูณฟังก์ชัน กับข้อสองก็คือเรื่องของการ เเป็นผลบวกแล้วก็ผลต่างของฟังก์ชันนะคะ เวลาการอินทิเกรตเขามีสมบัติหรือทฤษฎีตัวนี้ว่ายังไงนะคะ ก็คืออย่างข้อแรกเนี่ยกรณีที่เรามีค่าคงที่คูณฟังก์ชันนะคะ เราสามารถนำเอาค่าคงที่ออกมานอกอินทิเกรตได้นะคะ แล้วก็ทำการอินทิเกรตฟังก์ชันแล้วค่อยเอามาคูณกับค่าคงที่ ส่วนกรณีที่เป็นการบวกลบนะคะ เหมือนข้อสองเนี่ยค่ะ พูดง่ายๆก็คือเราสามารถกระจายอินทิเกรตทีละพจน์อะค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาบวกลบกันเนี่ยค่ะ คุณสมบัติมันจะมีเพียงแค่สองข้อแค่นี้นะคะ มันจะต่างจากเรื่องของลิมิตแล้วก็อนุพันธ์นะคะ ที่ยังมีคุณสมบัติเรื่องของการคูณการหาร แต่ถ้าเป็นตัวปริพันธ์หรืออินทิกรัลเนี่ยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยถ้าเป็นเรื่องของการคูณการหาร ฟังก์ชันที่อยู่ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราจะใช้เรื่องของการจัดรูปแล้วก็เทคนิค ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างการที่เราใช้ตัวสมบัติหรือกฎของ อินทิกรัลไม่จำกัดเขตตัวนี้นะคะว่าใช้ยังไงบ้างอ่ะมาดูที่ข้อหนึ่งตัวนี้ค่ะ อาจารย์มีอินทิเกรต สาม เอ็กซ์ กำลังสอง dx แบบนี้ไหมคะ สาม เป็นค่าคงที่คูณอยู่เนี่ยค่ะ ดึงเอาค่าคงที่ออกมาในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็มาทำการอินทิเกรต x กำลังสอง dx ซึ่งตัวอินทิเกรต x กำลังสอง dx ก็ใช้สูตรตัวนี้เนาะ อินทิเกรต x กำลัง n ตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามแบบนี้ นะคะ จัดรูปเล็กน้อยเนาะ สาม ตัด สาม ก็เลยเหลือแค่ x กำลังสามบวกสี่เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว มาดูที่ข้อสองค่ะ ในส่วนของข้อสอง ตอนนี้ฟังก์ชันที่เราจะอินทิเกรตเนาะก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกห้า นี่คือเป็นเรื่องของการบวกกันใช่ไหมคะ สมบัติเมื่อกี้บอกว่ายังไงก็คือสามารถกระจาย อินทิเกรตแบบนี้ได้ นี่คือเขียนแบบละเอียดนะคะ แต่ถ้าสามารถคิดในใจได้แล้วก็ไม่ต้องเขียนกระจายแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อินทิเกรตไปเลย อินทิเกรต สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ตรงนี้ได้ x กำลังสามเนาะ ส่วนอินทิเกรต ห้า ก็ได้ ห้า เอ็กซ์ อินทิเกรตเสร็จแล้วก็บวก c แบบนี้ค่ะ ทำนองเดียวกันนะคะ กับข้อสามค่ะ ข้อสามเป็นเรื่องของการบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการกระจายอินทิเกรตทีละพจน์นะคะ เริ่มจากพจน์แรกค่ะ อินทิเกรตสอง root x บวกกับ อินทิเกรตหนึ่งส่วน root x ไหมคะ นี่คือวิธีคิดเนาะ ก็คือจะอินทิเกรตทีละพจน์ อย่างพจน์แรกอ่ะสอง root x สองเป็นค่าคงที่ดึงออกมาก่อนได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังก็ได้ลักษณะแบบนี้อ่ะจากนั้นค่ะก็ดูว่าเอ๊ะจะ diff ได้เอ่ออินทิเกรตได้หรือยัง ก็อ่ะยังต้องจัดรูป root x ก็คือจัดเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วยหนึ่ง root x ก็เป็น x กำลังลบหนึ่งส่วนสองเนาะ เพราะฉะนั้นอินทิเกรตตัวนี้ได้ x กำลังสามส่วนสามเอ้ย x กำลังสามส่วนสองส่วนด้วยสามส่วนสองส่วนตัวข้างหลังได้เป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยหนึ่งส่วนสองบวก c เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ทีนี้ขอจัดรูปอีกนิดนึงนะคะ ตัวส่วนด้วยสามส่วนสองเนาะ ก็คือหารด้วยสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นก็คูณด้วยสองส่วนสาม คูณกับสองข้างหน้าก็เลยกลายเป็นสี่ส่วนสามนะคะ กับตัวนี้หารด้วยหนึ่งส่วนสองก็คือคูณด้วยสองส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ เรียบร้อย จากนั้นอาจจัดรูปอีกเล็กน้อยเนาะ x กำลังสามส่วนสองก็คือรากที่สองของ x กำลังสามกับตัว x กำลังหนึ่งส่วนสองก็คือรากที่สองของ x แบบนี้ มาดูข้อสี่กันบ้างค่ะ ข้อสี่ก็ลักษณะเดิมนะคะ เป็นเรื่องของการบวกลบกัน ก็จะทำการกระจายอินทิเกรตทีละพจน์ อันนี้ถ้าคิดได้แล้วก็ไม่ต้องเขียนกระจายแบบนี้ให้เสียเวลานะคะ อันนี้เขียนแบบละเอียดนิดนึงว่าอาจารย์กำลังจะอินทิเกรตทีละพจน์อ่ะมาดูที่พจน์แรกค่ะ อินทิเกรต e กำลัง x ตรงนี้ได้ e กำลัง x ใช่ไหมคะ ตัวอินทิเกรต e กำลัง x ตัวเนี้ยได้ e กำลัง x อ่ะตัวต่อไปค่ะสาม sin x สามเป็นค่าคงที่เอาดึงออกมาก่อน ก็เลยได้เป็นสามคูณด้วยอินทิเกรต sin x กับตัวข้างหลังนะคะ ปรับรูปเป็น สอง x กำลังลบสามมาย้อนกลับมาค่ะ e กำลัง x เขียนเหมือนเดิมนะ อินทิเกรต sin ตรงนี้ได้ลบ cos ไหมคะ อินทิเกรต sin x ได้ลบ cos x บวกกับอ่ะตัวข้างหลัง สอง เป็นค่าคงที่ดึงออกมาแล้วเราก็จะอินทิเกรตเฉพาะ x กำลังลบสามนะคะ อินทิเกรตเฉพาะ x กำลังลบสามตัวนี้ ตัวอื่นๆข้างหน้าที่อินทิเกรตแล้วก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ อินทิเกรต x กำลังลบสามก็ได้ x กำลังลบสองส่วนลบสองแล้วก็บวก c ถ้าอยากจัดรูปก็อ่ะมีตัวไหนบ้างก็คือสองตัดกับสองบวกกับลบเจอกันได้ลบก็เลยเป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสามและบวก c เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ลักษณะของการใช้สมบัติสองข้อเมื่อกี้ที่เป็นการคูณแล้วก็การบวกลบ มาดูตัวอย่างต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างที่ห้าตัวนี้นะคะ อินทิเกรต x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองค่ะ ตรงนี้เรายังไม่มีทฤษฎีเรื่องการยกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยเรื่องของการจัดรูปฟังก์ชัน ตรงนี้ก็ใช้สูตรเดิมๆของเรานะคะ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งตอนนี้พจน์ของเราตัวหน้าก็คือ x กำลังสองนะคะ แล้วก็หลังก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองก็เลยเป็น x กำลังสี่นะคะ สองหน้าหลังก็เลยเป็น สอง x กำลังสอง บวกหลังกำลังสองก็คือบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเห็นเป็นแบบนี้และมีสามพจน์บวกลบกันก็ integrate ทีละพจน์ อาจารย์ขอละรูปการเขียนคำว่า integrate เนาะก็คือเราจะ integrate เลย เพราะฉะนั้น integrate x กำลังสี่ได้ x กำลังห้าส่วนห้าส่วน สอง x กำลังสอง integrate ก็คือได้ สอง x กำลังสามส่วนสามแล้วก็ integrate หนึ่งก็จะได้ x นะคะ แล้วก็บวก c ด้วยนี่ค่ะเรียบร้อย นะมาดูในส่วนของข้อหกค่ะ ข้อหกก็ในทำนองเดียวกันกับข้อห้าเลย เราจะกระจายก่อนตอนนี้หน้าก็คือห้า เพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองก็ได้ห้า หลังคือ สอง x นะคะ ก็คือสองหน้าหลังก็เลยได้เป็นสองคูณห้าคูณ สอง x ก็เลยได้ ยี่สิบ x นะคะ บวกหลังกำลังสองก็คือ สอง x ทั้งหมดกำลังสองก็เลยได้ สี่ x กำลังสองแบบนี้ นะคะ จากนั้นอ่ะเราก็ integrate ทีละพจน์เลย integrate ยี่สิบห้า ก็ได้ ยี่สิบห้า x integrate ยี่สิบ x ตรงนี้ก็ได้ ยี่สิบ x กำลังสองส่วนด้วยสอง แล้วก็ integrate สี่ x กำลังสองเราก็จะได้ สี่ x กำลังสามส่วนสาม แบบนี้แล้วก็บวก c นะคะ ถ้าจัดรูปอัตทอนนี้เล็กน้อยนะคะ ก็ ยี่สิบ กับ สอง ตรงนี้เหลือ สิบ ก็เลยได้ คำตอบแบบนี้ นี่คือข้อหกนะคะ มาดูข้อเจ็ดบ้าง ข้อเจ็ดเป็น สอง x บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสามค่ะ ตัวนี้ก็ต้องใช้สูตรเรื่องของกำลังสามเนาะ ก็เป็นหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองแล้วก็บวกหลังกำลังสามซึ่งตอนนี้หน้าคือ สอง x เพราะฉะนั้นน่ะหน้ากำลังสามเขียนแบบนี้ก่อนเนาะสามหน้ากำลังสองหลัง แล้วก็สามหลังหน้าหลัง กำลังสองแล้วก็บวกหลังกำลังสามอ่ะเขียนแบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นอาจจัดรูปอีกนิดนึงเนาะ สอง x ทั้งหมดกำลังสามก็เลยได้เป็น แปด x กำลังสาม ส่วนตัวนี้เป็น สี่ x กำลังสอง สี่คูณสามได้ สิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังได้เป็น หก x แล้วก็บวกหนึ่ง จากนั้นก็ integrate ได้เลยค่ะ integrate แปด x กำลังสามได้อะไรล่ะ ก็คือต้องได้ แปด x ยกกำลังสี่ส่วนสี่ แล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็น สิบสอง นะคะ x กำลังสามส่วนสาม บวกด้วย หก เป็นค่าคงที่ดึงไว้ แล้วก็ integrate x ได้ x กำลังสองส่วนสอง บวกกับ integrate หนึ่งก็ได้ x เรียบร้อยแล้ว บวกด้วย c นะคะ บวกด้วย c คราวนี้จัดถ้าอยากจัดรูปอีกนิดนึงก็ตัดทอนได้เนาะ แปด กับ สี่ ก็เหลือ สอง สิบสอง กับ สาม ได้ สี่ นะคะ แล้วก็ หก กับสาม หก กับ สอง ก็ได้ สาม เนี่ยค่ะ ก็จัด จัดรูปตัดทอนตัวเลขเป็นลักษณะนี้ อ่ะ มาข้อถัดมาค่ะ ข้อ แปด นะคะ ข้อ แปด ตัวนี้อาจารย์อยากจะ integrate x บวกหนึ่งส่วนด้วย x สังเกตว่าข้อนี้มันเป็นเรื่องของเศษส่วนคูณง่ายๆ ก็คือมองว่าเป็นการหารนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สมบัติของเราไม่มีเรื่องการหาร เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยเรื่องของการจัดรูป ข้อนี้อาจารย์สามารถแยกเศษส่วนเป็นลักษณะนี้ได้ เห็นไหมคะ จากนั้นอาจจัดรูปอีกนิดหน่อยเนาะ x ส่วน x อ่ะก็ได้หนึ่ง แล้วก็เห็นเหลือสองพจน์แบบนี้กระจาย integrate เลย มันตัวแรก integrate หนึ่งก็ได้ x ตัวที่สอง integrate หนึ่งส่วน x ตรงนี้ได้ ln absolute x นะคะ แล้วก็บวก c เรียบร้อยค่ะ มาดูข้อ สิบ ตัวนี้ทำในทำนองเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ ก็คือแยกเศษส่วนย่อย แต่ตอนนี้เราใช้อีกเทคนิคนึงก็คือตัวข้างล่างอะค่ะ เอาไปไว้ข้างบนก็คือเป็น x กำลังลบสาม จากนั้นอาจารย์ก็จะเอา x กำลังลบสามคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้น x กำลังลบสามคูณกับ x กำลังสามก็ได้หนึ่ง ตัวถัดมาก็ได้ตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเห็นเป็นแบบนี้ก็ integrate ได้แล้วนะคะ ก็เลยได้เป็น integrate หนึ่งได้ x integrate สอง x กำลังลบหนึ่งก็ได้ สอง x กำลัง อาจารย์เขียนผิดใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือได้เป็นสอง ln absolute x นะคะ ตัวที่สามก็จะเป็น x กำลังลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งแล้วก็ เอ่อ ห้า x กำลังลบสองส่วนลบสอง นะคะ ก็จัดรูปได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ ตัว x กำลังลบหนึ่งอย่าเผลอไปใช้สูตร x กำลัง n เนาะ ก็คือ integrate x กำลังลบหนึ่งจะได้ ln นะคะ มาดูข้อ สิบ กันบ้าง ข้อนี้ เป็นเรื่องของการยกกำลังสิบ เรากระจายกำลังสิบไม่ไหวนะคะ ก็เลยเน้นว่าให้ลองใช้เทคนิคนี้ดู ซึ่งอาจารย์เรียกว่าเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนะคะ ตอนนี้ก็คือให้ u เป็น สาม x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น integrate สาม x บวกหนึ่ง ยกกำลังสิบ อาจารย์ก็เลยได้เป็น integrate u กำลังสิบ แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ตอนนี้ยัง integrate ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น u กำลังสิบ dx ตัวแปรมันต้องเหมือนกันนะคะ ถึงจะ integrate ได้ ก็เลยว่า อ่ะ งั้นลองมาดูที่ u ที่กำหนดให้ เราก็ diff นะคะ diff สาม x บวกหนึ่ง ก็คือได้สามนะคะ ได้สาม เพราะฉะนั้นเราจะได้ du by dx เท่ากับสาม อ่ะ ทีนี้อาจารย์ก็จัดรูปนิดนึง อาจารย์จะได้ du เท่ากับสาม dx เพราะฉะนั้น dx เท่ากับ du ส่วนสาม อ่ะ จากตรงนี้ค่ะ อาจารย์จะไปเปลี่ยนตัวข้างบน dx ตรงนี้ ตามที่คำนวณมานะคะ ก็เลยว่า dx คือ du ส่วนสาม แทนค่าลงไปนะคะ ใน ในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น integrate u กำลังสิบ dx ก็คือ du ส่วนสาม แบบนี้นะคะ du ส่วนสาม ก็คือการคูณด้วยหนึ่งส่วนสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเป็นค่าคงที่ เป็นค่าคงที่ก็ตามคุณสมบัติก็คือดึงออกไปนอก integrate ก่อนได้ เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสาม integrate u กำลังสิบ du พอเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ ใช้สูตรอย่างง่ายของเราได้เลย integrate u กำลังสิบไหมคะ สูตรอย่างง่ายก็คือสูตร x กำลัง n นี่แหละค่ะ อย่าไปยึดติดกับต้องเป็นตัวแปร x นะคะ เป็นตัวแปรอะไรก็ได้ขอแค่ให้มันยกกำลัง n เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ u กำลังสิบ integrate u กำลังสิบก็ต้องได้ u กำลังสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดแล้วก็บวก c นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะคูณเลขอีกนิดนึง เปลี่ยน u ด้วยนะคะ u ของเราคือ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งก็เลยเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งกำลังสิบเอ็ดส่วนด้วย สามสิบสาม และบวก c ค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เหล่านี้เราเรียกว่าการอินทิเกรตโดยการใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนะคะ ก็คือเราต้องมีการกำหนดส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นตัวแปรใหม่ ลองมาดูอีกทีนึงค่ะกับข้อ สิบเอ็ด ตอนนี้อาจารย์อยากให้ ax บวก b ยกกำลัง n นะคะ อินทิเกรตตัวนี้ก็เลยกำหนดให้ u เท่ากับ ax บวก b มาหนูจะเห็นนะคะว่าอาจารย์ก็ปรับรูปตรง ax บวก b อาจารย์ก็ให้เป็น u ก็เลยได้ อินทิเกรต u กำลัง n dx จากนั้นค่ะอาจารย์ก็จะต้องมาเปลี่ยน dx นิดกันนิดนึง ก็เลยมาทำการ diff นะคะ diff ax บวก b ก็ได้ a นะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นก็อ่ะเริ่มจัดรูป ก็ du เท่ากับ a dx เพราะฉะนั้น dx ก็จะเท่ากับ du ส่วน a ก็คือคล้ายๆย้ายข้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเห็นแล้วเนาะ dx ของเราคือ du ส่วน a ก็เลยได้เป็น integrate u กำลัง n คูณด้วย du ส่วน a เหมือนเดิมนะคะ du ส่วน a ก็คือหนึ่งส่วน a นั่นเอง ดึงออกมาข้างนอก ก็เลยได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ integrate u กำลัง n ใช้สูตรเดียวกันนี้นะคะ ก็เลยได้เป็น u กำลัง n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่งและบวก c แทนค่ากลับกันนิดนึง u ของเราคือ ax บวก b นะคะ u ของเราคือ ax บวก b ก็เลยได้ลักษณะแบบนี้ ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมองข้อ สิบเอ็ด เนี่ยก็คือสูตรว่าเวลาเราไปเจอการอินทิเกรตพหุนามดีกรีหนึ่งก็คือ ax บวก b ยกกำลัง n นะคะ ก็จะใช้สูตรนี้ มันลองดูที่ข้อ สิบสองเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพหุนามดีกรีหนึ่งก็คือ ax บวก b ยกกำลังเก้า เรากระจายไม่ไหว ถ้าเป็นกำลังสองกำลังสามยังกระจายได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเรามองในสูตรค่ะ หา a ให้เจอ ซึ่งณตอนนี้ a ของเราก็คือลบห้า ตามสูตรเนาะหนึ่งส่วน a ก็คือหนึ่งส่วนลบห้า คูณด้วย ax บวก b ก็คือพจน์นี้แหละค่ะ ที่อยู่ในวงเล็บ ยกกำลัง n บวกหนึ่งก็ยกกำลังสิบ และก็ส่วนสิบนะคะ ก็บวก c ได้แบบนี้ อ่ะ มันคูณเลขกันเล็กน้อยเนาะ ตัวข้างล่างก็ได้ลบห้าสิบ เนี่ยค่ะ ได้คำตอบแหละ อ่ะ ลองดูอีกตัวอย่างนะคะ อ่ะ ข้อ สิบสาม ตัวนี้เนาะ ถ้าเทียบเห็นไหมคะ ax บวก b ยกกำลัง n ตอนนี้ a ของเราก็คือเลขสาม ก็คือให้ดูที่ตัวหน้า x นะคะ เพราะฉะนั้นตามสูตรเลย หนึ่งส่วน a ก็คือหนึ่งส่วนสาม คูณด้วย ax บวก b ก็คือคูณด้วยไออยู่ที่ในวงเล็บนะคะ ตอนนี้ยกกำลังสิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบห หก จัดรูปนิดนึง ตัวส่วนคูณกันหกคูณเอ่อสิบหกคูณสามก็ได้ สี่สิบแปด เอาเรียบร้อย มาดูอีกสักข้อค่ะ ข้อ สิบสี่ ตัวนี้ integrate root เก้าลบ x กำลังสอง เหมือนเดิมนะคะ เวลาไม่ว่าจะ diff หรือ integrate เจอ root มาลายจัดรูปให้อยู่ในรูปของการยกกำลังก็เลยเป็น เก้าลบ สอง x ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง ก็โอเคใช้สูตรนี้ได้แล้ว เพราะตัวข้างในเป็นพหุนามดีกรีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ a ของเราคืออะไรก็คือลบสอง ส่วน n ก็คือหนึ่งส่วนสอง ก็เลยได้หนึ่งส่วน a ก็คือหนึ่งส่วนลบสอง คูณด้วย ax บวก b ก็คือเก้าลบ สอง x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็คือสามส่วนสองไหมคะหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็คือสามส่วนสอง แล้วก็ส่วนด้วยสามส่วนสองแล้วก็บวก c ถ้าจัดรูปนะคะ ตัวข้างล่างสามส่วนสองคูณกับสอง ก็เลยเหลือเท่าไหร่ล่ะ ปรับรูปตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ หารด้วยสามส่วนสองก็คือคูณด้วยสองส่วนสาม จัดรูปอีกนิดนึงอ่ะสองตัดกับสองนะคะ ก็เลยเหลือแค่ลบหนึ่งส่วนสามคูณเก้าลบ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองแล้วก็บวก c พอจะเห็นภาพเนาะกับการใช้สูตรอ่ะเหมือนข้อนี้อีกสักข้อ ตรงนี้ก็ปรับรูปนะคะเป็น integrate x กำลังลบหนึ่งส่วนสองพอเป็นแบบนี้ก็ใช้สูตรได้แล้วเพราะตัวในวงเล็บมันเป็นพหุนามดีกรีหนึ่ง นะคะ n ตอนนี้ก็คือลบหนึ่งส่วนสองถามว่า a คืออะไร a ก็คือตัวที่อยู่หน้า x ตอนนี้หน้า x เป็นเลขหนึ่งนะคะ ก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วน a หนึ่งส่วนหนึ่งนะคะ คูณด้วย ax บวก b ก็คือไอ้ตัวที่อยู่ในวงเล็บนั่นแหละยกกำลัง n บวกหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งก็คือได้หนึ่งส่วนสองนะคะ ก็คือได้หนึ่ง สองหารด้วยหนึ่งส่วนสองเนาะ แล้วก็บวก c จัดรูปนิดนึง หารด้วยหนึ่งส่วนสองก็คือคูณด้วยสองส่วนหนึ่งก็เลยเป็นสองคูณด้วย x บวกห้าทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ปรับรูปเนาะ ยกกำลังหนึ่ง สองก็คือ root เพราะฉะนั้นคำตอบก็เท่ากับเท่านี้ค่ะ เห็นไหมคะ การใช้สูตรเนาะ integrate ax บวก b ยกกำลัง n อ่ะ ax บวก b ยกกำลัง n มันลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อ สิบหก ตรงนี้ integrate หนึ่งส่วน สาม x บวกสี่ทั้งหมดกำลังสองอ่ะปรับรูปได้แบบนี้เห็นไหมคะ พอปรับรูปแล้วอ่ะก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันเห็นไหม ax บวก b ยกกำลัง n นี่ โดยที่ a ของเราก็คือสามไหมคะ ก็คือสาม เพราะฉะนั้นตามสูตรเลยหนึ่งส่วน a ก็หนึ่งส่วนสามคูณด้วย ax บวก b ก็คือ สาม x บวกสี่ ยกกำลัง n ลบหนึ่งเดิมเป็นลบสองเพราะฉะนั้นบวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งไหมคะ บวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยลบหนึ่งแล้วก็บวกสี่ อ่ะถ้าจัดรูปเนาะยกกำลังติดลบก็เอามาไว้ข้างล่าง ก็เลยได้เป็นลบสามคูณด้วย สาม x บวกสี่นะคะ แล้วก็บวกสี่ ถ้าเราจะจัดรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้ นั้นจากตัวอย่างที่พูดมาทั้งหมดเห็นไหมคะ ก็คือการใช้สูตร ax บวก b ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นก็ลองไปหาโจทย์ตัวอย่างเพิ่มเติมมาลองใช้สูตรให้คล่องนะคะ เดี๋ยวใน part ถัดไปนะคะ เราจะมาพูดถึงการอินทิกรัลจำกัดเขตกันค่ะ ว่าเราสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ติดตามได้ใน part ถัดไปได้เลยค่ะ